สวัสดีครับพี่น้อง FC ที่เคารพรักทุกท่านนะครับมนต์โอมชาแนลนะครับสำหรับช่วงนี้นะครับอยู่ในช่วงของการเตรียมที่จะถวายภัตตาหารเพลนะครับให้กับทางคุณเจ้านะครับ ก็ถือว่าอยู่ในระหว่างการรอนะครับ ทีนี้นะครับในระหว่างนี้นะครับก็จะมีนะครับทางลุงช่างป้าสวนผักนะครับพี่น้องยูทูบเบอร์ของเราพร้อมด้วยกับทางพี่น้องนะครับ บ้านสถานาวาสนะครับหรือว่าบ้านที่มาร่วมทำบุญนะครับในการทอดถวายต้นเทียนต้นเงินต้นกันในครั้งนี้นะครับ ก็ได้นำนะครับภัตตาหารต่างๆนะครับ ที่จะมาร่วมถวายกับทางพระคุณเจ้านะครับ ในการฉันเพลในครั้งนี้นะครับ นอกเหนือจากนั้นนะครับก็ได้มีพี่น้องนะครับที่เป็นพี่น้อง FC นะครับที่ได้เดินทางมานะครับกับคณะสายบุญนะครับได้นะครับมีความประสงค์นะครับที่จะถ่ายภาพถ่ายรูปนะครับเป็นที่ระลึกไว้กับทางลุงช่างป้าสวนผักนะครับซึ่งอยู่ในระหว่างนี้นะครับขณะเดียวกันนะครับบริเวณชั้นล่างของศาลานะครับก็จะมีการรำนะครับของพี่น้องชาวบ้านนะครับที่ได้เดินทางมานะครับ ในการร่วมบุญในครั้งนี้นะครับก็จะเห็นได้อยู่ในช่วงของตอนท้ายคลิปนะครับพี่น้องก็ต้องขอกราบขอบคุณพี่น้อง FC ที่เคารพรักทุกท่านไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับที่ให้การสนับสนุนในส่วนผลิตภัณฑ์ของมนต์โอมนมซับตลอดมานะครับไม่ว่าจะเป็นครีมเจลล้างหน้าเจลอาบน้ำเซรั่มนะครับ TP Coffee TP Coco ครีมกันแดดแล้วก็ในส่วนของสบู่ฮันนี่โซฟนะครับรวมไปถึงนะครับคอลลาเจนพัทวิตซีนะครับผมฝากในว่าหมกความใจของพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับติดต่อได้ที่นะครับ 0927947526 @LINE TP Skin Official นะครับกราบขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับสาธุโมทนาบุญร่วมกันนะครับผมขอบพระคุณครับสวัสดีครับผม
มาเรื่องศาลาไปเถอะเด้อ หรือว่าศาลาวัดกวงใหญ่อยู่ มี
อายุ ภา เว ธนาสีเลสเนจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง ภาลัง
านผู้บานไทย โอโน ทาทรงงามงามนอ พ่อพญาศรีสันตา นาคราชไทยพระนาโคย เทโน โอ ดี โอ โอเด ห่วงนาทีสิทันโดนบนพญาสิสัตตาทะกะทงปางทวงคองนครคณาโหดหมดติสุกนาคาโมรธาที่บันลาง ยังกะม่อมจอมสีวิสุทธิเทวา องค์นาคาเทมบอดี สีสัตตานาคบาดาล ผู้บ้านน้ำโขงนาวาสักการสักกา นาคาเจ้าเอ๋ยเจ้าเอ๋ยเจ้าเอ๋ย โอ้ยเพื่อนว่าฝ่าห้องนอนหวนฝ่าห้องนอนหวนสีนวลนวลพระองค์เอ่ย โอเดแก้วเพไทยสิได้ห้องมหาไสสิไขทรงขาบลงวางพระนาชินพระบดินทร์กษัตราธิราช โอเดเศร้าไทยลาวได้กราบไหว้ถวยไทยทั่วทานินอินทาพรหมห่วมสมพรบอนพระองค์ละทรงพระเจริญ โอเดโลกมาขอเพิงสนบนบ้านองค์ทันหลวงอยู่คุ้มควงดอกทางใดให้อยู่ดีอยู่สลานนั่นแล้ว พญาตนหลวง ห่วงน้ำคอง พระทองทอง สองหัตถามาลายอไหวพระโพบาลไทยให้ใส่ห้องพระวงศ์นาคาพญาสิสันตา หอมหอมมาความอุ่นนุนทรงพระนาบนพระคุณเพียงฟ้า